สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะกลับไปที่บ้านแม่กันค่ะ เพราะว่า เรานมัสการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ กลับไปหาอาอายแล้วก็กลับไปหาแม่ด้วย ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่อมก๋อยแล้วนะคะ เราก็จะ ไปซื้อของ เราจะซื้อของไปฝากแม่นะคะ เราจะเน้นเป็นอาหารสด ใส่เข้าตู้เย็นค่ะเพราะว่าที่บ้านก็คือ ในตู้เย็นว่างเปล่ามากรู้เลยอะ ยังกลับไม่ถึงก็จะรู้ ข้างหลังเราค่ะตลาดสดอมก๋อย เดี๋ยวเราจะใส่หน้ากากก่อนนะคะ ร้อนมากเลย นี่นะคะ ค่ะเราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราซื้อเป็นผักกาดขาว ผักบุ้งแล้วก็มีแกงหนึ่ง เป็นแกงปลาดุกค่ะเราชอบกินมาก ร้อนมากเลยนะคะทุกคน โอ้ยจะมาแซ่ อืม น่าจะพอแค่นี้แหละ เจอกันที่ เด่นกระต่ายเลยละกัน เราถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ไปลงกันเถอะ มีนะอาณาใจชองดูหมาแล้วมามือนะ
ขอร้องนะ
ในที่ ถึงแล้วนะคะ ไอ้ สุดท้ายไปใช่ไหมจุด อืม
ขอร้องนะมึงก็นะ
มามือนะแกแกมามือนะมามา บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายหน่อยค่ะมีเพบ๊ายบายเดี๋ยวหนุ่มไปชุนเราเดี๋ยวละบ๊ายบายไปกล้องดิบ๊ายบายดิบายกาดงกาดงกาดงดุ้งปังดุ้งดุ้งปังกา จุดไหนจุดไหนจุด ป๊ะ แหละเอาไปน้ำไหม
อันไปแต่นะก็เน้นน้ำมาพี่ไปดิ
มาไปไปกินน้ำมาไปไป
บ๊ายบาย จะไปไปเดี๋ยวบอกเนี่ยนะ ไอ้ ไอ้ครับ อัมปะอัมปะอัมปะ อัมปะอัมปะอัมปะ นั่นก็เลย อ่า อาเซ่เนี่ย มามึงนั่ง ตะ ตะ เอ๊ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่แล้วก็อาไอนะคะ
ส่วนด้านหลังนี้ค่ะก็เป็นต้นมะเขือเทศเหมือนกันค่ะเป็นของคุณแม่นะคะ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง ไปที่บ้านมังปอยนะคะ ไปที่บ้านยาย แล้ว ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น อู่นะคะ เป็นของช่างปีบริการนะคะ ใครผ่านมาแถวแถวนี้ก็ ใช้บริการได้นะคะ ใช่จะมาเล่นบอล ไม่มีฝีมือ
ลองอ่ะลองอ่ะ ใหญ่ทีมีข้าวเนอะจ้าแล้วมีข้าวไปนะจ้าแล้ว
นี่นะคะเราถึงแล้วนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เรายังเป็นเด็กบ้านเราอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ ทิ้งไว้แค่ความทรงจำกับรูปเราที่เธอไม่ไลค์ ฉันนั่งแต่งเพลงนี้ตอนหัวสมองฉันยังไม่ไบรท์ เรามาถึงบ้านยายแล้วนะคะ เฮ้ย อืม อามิวายะ เช่ อีเวกันเลย
你快怎么来？
คือแล้วหนึ่งก็ซะ
快怎么路不干？
จะคุยต่อ คือทำไมอ่ะเออ
啊，他弄天那里单着呢。
เออ เกินอามิตมาละ
Ba cô nào nó khỏe.
จะอามิก็ไม่จะอามิไปจะอาปลา
Ừ.
นี่คือคุณยายคนสวย พี่เนี่ยเบี้ยเลย
อันพี่บนนี้
อ่ะให้เลยตั้งหนึ่งก็โชว์อันที่ โผ ไม่เล่นนะ
cái này cháu này đi mự à đây cái ca đó tại lục cái mà thôi mà nè
เพนี่อีกชี
thằng này cái này nè
ตัวนี้อีกชี
nó phải cái ý sao
อ่ะยี่จีเนี่ยปะจีเนี่ย ผาด
<laughs> ไปูแค่กลิมิเนี่ยจะจะมาเบียร์ไปชากากี่แพ้กี่แพ้
ลาเพจะเนตะคุณนะ
chỉ đi làm tan tiền mù lúa này này cái thằng mi đi nó pu nó mi là mà nó thằng mi đi ăn nó mi là mà chỗ đi bia là bài li tha li tha vậy.
อ่า ตะกูไม่เนี่ยมาเถอะไม่ใช่ไปได้ คือจะเยอะไปละ จะคุยแล้วจะกี่ใช้ก็ตั้งแต่จะก็ทอดฟิวโย ทอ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 